ไม่ใช่ มันเอามาเกินมาอัน
เจ็บจมูกเนี่ยแว่นอะไรไม่รู้เนี่ย แว่นกูหายไงเจอที่ว่านหยิบมาก่อนไงแว่นกูขายหมดแล้วไง แว่นแล้วใหม่แม่งขายหมดแล้ว ยังขายไม่รู้
อะไร บริหาร
เอวจะขยับทำไม
ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้ เออ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็บอกเอวโคตรดีเลย
พี่ไม่ใช่อาจารย์สอนนะ
ครับอ้าวทำไมเป็นธรรมชาติซะแล้ว
นักกีฬาเขาจะมีการยิงนะครับ ขอให้ก่อนนะเน็กเลยดิ จะใส่ไม่ได้
ต่อไปคุณโด่งนะครับ
มาตรงหน้าตรงหน้า Are you ready? Stand by.
มีไม้แยงรูปไหม เอา DQ ทั้งคู่เลย ลั่น
เดิน
เคลียร์ก่อนครับเคลียร์
โทษโทษโทษ
ลั่นอีกแล้ว
DQ ดีดีดี DQ
ลั่นลั่นไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
กูไก่นิ่มมะเนี่ย
นิ่มมากเลย
นิ่ม
อันนี้แข็งไป
เป้า
อันนี้นิ่มไปเอออ๋อ
หมดเวลาครับ
คือคือ step มัน
ปลอดภัยอ่ะ
คือ step มันปั้งปั้ง
เร็วๆห้าโมง
แล้วจะมายิงอีกปั้งนึงมันไม่ใช่แล้วปั้งปั้งแล้วจะไปปั้ง
ไม่ฟังเลยเนี่ย
มันเห็น
คือรู้อยู่แล้วว่าต้องต้องสองนัด
ใช่ใช่
นัดที่สามมามันต้องเกิดอะไร
โดยส่วนใหญ่ ถ้าเขาจะยิงสามคือปั๊บ
แต่จริงๆให้กรรมการแตะเนี่ย มันจะเสมือนหน่อย เฮ้ยปืนมึงลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตะใหม่ดิแตะใหม่ดิ
อู้ ไอ้ก็ชักเลย
Stand by
เขียนเลย
เขาบอกว่าเมื่อกี้กูไม่ได้มองโซนเลย มองโลก
ไอ้หนก แต่มัน
เออมี
ไอ้ไม้ตายแล้ว
แรงอยู่ไงแต่จริงก็ตายแล้ว
พี่เอ็กซ์วัดนี้ครับ
ตายตอนเราปืนวาดอย่างเงี้ย
วัดนี้
บุกฉากอ่ะ
อ่าพี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
อ้าวเมื่อกี้
เคลียร์มาดาว
ไม่เป็นไรอ่ะ
สาม
มันก็ก้ำกึ่งอ่ะแล้วแต่
โอ้ย
ไอ้ DQ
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 มันเกินเป้า
นี่
มันเกิน
พลาดเมื่อกี้นะครับ
มันย้อนบอกนะครับโกง
แปดแล้ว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 
พี่ดูพี่ดูพี่ดู
เลยดิ
ไอ้ต้นจะยิงแล้วต้นจะยิงแล้ว ถูกต้องเปล่าถูกต้องเปล่า
Are you ready?
ถูกต้องเปล่า
Stand by.
ไม่เปลี่ยนแม็กไม่เปลี่ยนแม็กไม่เปลี่ยนแม็ก ถอย จับ DQ จับ DQ
ยังยังยัง
ไม่เปลี่ยนแม็กเอาเออ
ขยันเปลี่ยนจังเลย
ฟัน
โอเค จบ ท็อป ท็อปเอ็ดโอเค
โอ้ยกระดาษแปะไม่พอแปะว่ะ มันยิง กระดาษซ่อมเป้าแหม่ไม่พอแปะ
เฮ้ยพี่พ็อป พูดถูกใจที่หมายเลย
เอากระดาษแปะเป้ามาเองเลยนะที่หลัง
กระดาษไม่พอแปะ
โอ้ยเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับโกงครับมีเลขามาเองด้วยเนี่ย
เอาไม่คิดตังค์เลยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยมีมีเลขามาแปะเป้าให้ด้วยอ่ะเนี่ย
เป้าเลยครับเป้าเลย
อ่าไปเข้าเป้าเลยลูก
เยอะงี้ต้องแปะ
โอ้ยนี่ขี้โกงเนี่ยเอาเอาเอามาโอ้โห
อาจารย์ดูมันดิคอยจับอย่างเดียวเลยจับกัน
Are you ready?
ผมไม่เล่นแต่ ไอ้ยิงยิง semi เท่านั้น
พี่จะรู้ได้ไง
วัดวัดครับ
ไม่ใช่แล้วจะรู้ได้ไงว่าคนที่เข้าไปนั่งอยู่เขายิง auto
ก็คือก็คือ หลังหลังจากวัดแล้วเกินอย่าง หลังจากวัดแล้วเกินนะ
ยังจะไปบังพี่โต
อะไร
มันจะมี
อ่ะ
safe
เราอยากอ๋อ
นะครับ
ตบมือ
ปืนแรง
กว่าจะได้ปิ้ง
เจตนาของปืนแรงที่เข้ามา
สิบเก้าจุดหนึ่งสาม
จะมอง
เยี่ยม
นั่นแน่เขาอีกแล้ว อีกครั้งที่แล้วก็ใส่เขา
รู้ตัวเองด้วยว่าเออ
มันเบา